อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูเรามาเริ่มปรุงกัน อ่านี่น้ำมันที่ทอดกะเพราจากที่เหลือตะกี้เราก็ไม่ทิ้ง ทำง่ายๆฮะไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ไม่ต้องวุ่นวายกับอะไรมากมายกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ พอดีพอดี นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันต่อ ครับ อย่างแรกแล้วก็ ราดน้ำมันลงไป นี่เราตั้งกระทะไฟร้อนแล้วนะกระทะตั้งไฟกระทะร้อนแล้ว อืม เบาไฟนิดนึง นะ ต่อไปนี่หมูสามชั้นสับ เราจะผัดกัน นี่ก็ค่อนข้างยากเลยเหมือนกัน ตามด้วยอะไรต่อ อ่า ก่อนเลย จริงๆน่าจะลงก่อนแต่ไม่เป็นไรนี่หมูสามชั้นมีน้ำมันอยู่ลงไปเจียวก่อน นะ ต่อไป นี่เรามาดูใช้มือเนี่ยแหละหยิบไข่เยี่ยวม้าทอด ใส่ลงไป ปรุงไม่ยากนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวไปหยิบไอ้นี่ก่อน พักแป๊บ ต่อต่อ นะ ไม่ต้องปรุงอะไรแยะน้ำตาลผมจะไม่ใส่พริกไทยสดใส่ไปโลด ใส่ไปเลย เอาแก่นหน่อยนิดนึง ครับ น้ำมันหอยสามแม่ครัว ใส่ไป อ๋อเปิดแก๊สก่อนลืมเปิดแก๊ส ไฟก็ใช้ประมาณไฟกลาง อืม ใส่น้ำมันสามแม่ครัว ซีอิ๊วขาว พอ น้ำปลา น้ำตาลเราจะไม่ใส่ ต่อไปก็ กะเพรากรอบ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันตอนจบ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแต่งจาน